มันจะเป็น session แห่งการเปลี่ยนแปลงจากภายใน พลังงานเดียวกันที่ไร้ความฟุ้งซ่าน และเดี๋ยวเราจะเข้าสู่โลกภายในกับผม คนที่พร้อมนะฮะ สภาพห้องบรรยากาศแบบนี้ก็จะดีมาก ปิดไฟใส่หูฟังนะครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันทุกคนหลับตาครับ เสียงนี้จะเข้าไปใน ใช่ไหมครับ ทุกคนหลับตานะครับ ในความว่างเปล่า ความว่างเปล่าหมายถึง สิ่งที่อยู่รอบเราตอนนี้ มันไม่มีอะไรนอกจากความมืด มีกายเรา มีลมหายใจของเรา แล้วก็มีเสียง ทุกคนหายใจเข้า แล้วก็หายใจออก เข้า ออก เข้า ออก เยี่ยมมากครับ Relax ครับ นั่งพิงเบาะ สบายตัว รู้สึกถึงความเย็นในห้องของคุณ สัมผัสกับผิว ใบหน้า อย่าลืมเติมรอยยิ้มเข้าไปที่ใบหน้าด้วยนะครับ นำการรู้ตัวของคุณนั้นมาจับอยู่ที่ปลายจมูก รู้สึกถึงลมหายใจที่เข้า แล้วก็ออก เข้า ออก ในความว่างเปล่า ที่กว้างใหญ่ ไร้ขอบเขต นำการรับรู้ของคุณที่จมูกนะครับ ลงมาผ่านลิ้น ไปจ่ออยู่ที่ กลางลำคอ ตอนนี้เราอยู่ที่กลางลำคอแล้วนะ ในความว่างเปล่า ส่งพลังของความรักของคุณนะครับ ด้วยรอยยิ้ม ไปอยู่ที่กลางลำคอของคุณนะ ทำให้กลางลำคอของคุณมีแสงสว่าง มีความรักที่มันอยู่ตรงนั้นนะ ใครรู้สึกได้จะดีมาก เรารัก จุดตรงกลางลำคอของเรา เยี่ยมมากครับ ในความว่างเปล่า ให้เวลาที่กลางลำคอสักนิดนึง ปล่อยพลังของความรักของคุณ ให้รู้สึกเย็น อยู่ตรงคอนะฮะตรงกลางลำคอของเรา เบาสบาย ในความว่างเปล่า คราวนี้นะครับ ค่อยๆย้ายจุด ที่คุณรู้สึกอยู่ที่กลางลำคอ ลงมากลางหน้าอก ใกล้ๆหัวใจครับ หรือใคร อยากนำมือขวามาจับที่หัวใจด้านซ้ายของคุณก็ได้นะครับ ในความว่างเปล่า รู้สึก ถึงพลังงานที่อยู่ที่หัวใจของคุณ รู้สึกถึงหัวใจที่เต้น เป็นจังหวะ ที่งดงาม รู้สึก ถึงหัวใจ ที่รักเรา และเราก็รักหัวใจเราเหมือนกัน รู้สึก ถึงมิตรภาพ ที่หัวใจดวงเนี้ย เขาไม่เคยทิ้งเราไปไหนเลย เขาเต้นตั้งแต่วันที่คุณเพิ่งเกิด และเขายังเต้นอยู่ ไม่รู้กี่สิบปีแล้ว ไม่เคยบ่น ไม่เคยหยุดเต้น ไม่เคยท้อ ไม่เคยหมดหวัง ไม่เคยแม้แต่ส่งสัญญาณมาหาคุณว่า ฉันทำไม่ได้ เขาก็ยังเต้น และทำให้คุณมีชีวิต ในทุกๆวัน ไม่ว่าชีวิตเราจะผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านความรัก ผ่านความเจ็บปวด ผ่านความภูมิใจ ผ่านความเสียใจ ผ่านความดีใจ ผ่านความ ตื่นเต้นเร้าใจในทุกๆเหตุการณ์ หัวใจดวงนี้ก็ยังเต้นอยู่เลยครับ ไม่เคยทิ้งคุณเลย แม้แต่วันเดียว ผมเลยอยาก ถือโอกาสวันนี้ ที่เราเข้าสู่โลกภายใน ที่เราอยู่กับหัวใจของเรา พวกเรา มาขอบคุณหัวใจของเรากัน ด้วยรอยยิ้ม อยู่ส่งพลังความรักของคุณผ่านมือขวาของคุณเข้าไปที่หัวใจ หายใจลึกๆ แล้วขอบคุณ ที่ไม่เคยห่างเราเลย ที่ไม่เคยหมดหวังกับเรา ขอบคุณ ที่สู้กับเรามาตลอด ขอบคุณถึงมิตรภาพ ที่บางครั้งเราก็ไม่คิดถึงเขาเลยใช่ไหม ขอบคุณชีวิต ที่ยังมีอยู่ทุกวันนี้ ก็เพราะหัวใจดวงนี้นี่แหละ ขอบคุณที่ทำให้เราได้เรียนรู้ชีวิต ขอบคุณที่ทำให้เราได้มีโอกาสมาศึกษา มามีโอกาสเข้าใจตัวเอง และขอบคุณกับอะไรง่ายๆ เพียงแค่เขาไม่เคยหยุดเต้น จนถึงวันนี้ พวกเราให้ส่งพลังความรักและความขอบคุณไปที่หัวใจของเรา แล้วอยู่กับผมตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เอาละครับ เรามาขอบคุณพร้อมๆกัน และส่งพลังผ่านมือขวาของคุณไปที่หัวใจ เริ่มเลยครับ อย่าลืมรอยยิ้มที่ใบหน้าเนอะ เวลาที่คุณขอบคุณหัวใจตัวเอง ในความว่างเปล่า มีแค่คุณกับหัวใจของคุณ กับคำขอบคุณ และความรักที่เราให้เขา เอาละครับ ขอให้ทุกคนนะครับ นำการรับรู้ของคุณออกจากหัวใจของคุณ ไล่กลับมาที่กลางลำคอเหมือนเดิม ค่อยๆนะครับ ส่งพลังไปตรงจุดที่กลางลำคอของคุณ แป๊บหนึ่ง พลังความรัก พลังแห่งแสงสว่างหลังจากนั้นนะครับ ค่อยๆเอาการรับรู้ของคุณ กลับมาอยู่ตรงกลางศีรษะ ตรงกลางเลยครับ จินตนาการว่าในความว่างเปล่านั้น มีดวงไฟเล็กๆอยู่ตรงกลางศีรษะ แล้วค่อยๆนะครับ ทำให้ดวงไฟเล็กๆนั้น สว่างขึ้น สว่างขึ้น สว่างขึ้นจนเต็มศีรษะไปหมดเลย มีแสงสว่างที่ไม่มีขอบเขตเลย ดีมากครับ คราวนี้นำจิตของคุณกลับมาอยู่ในกายคุณ ค่อยๆขยับมือนะครับ เพื่อเป็นการรู้ตัว โยกตัวเองไปทางซ้ายขวา ค่อยๆลืมตาขึ้น แล้วกลับมาพบกับผมครับ แล้วก็ โอเค welcome back ครับทุกคน คุณรู้อะไรไหมสิ่งที่ทุกคนเพิ่งทำเมื่อสักครู่เนี้ย คุณเห็นไหมว่าเนื้อหามันคือการที่เรากลับไปข้างใน รู้สึกถึงหัวใจของเราซึ่งเป็นอวัยวะที่สำคัญมาก เขาไม่เคยเหนื่อย เขาไม่เคยบ่น เขาไม่เคยพูดถึงความเป็นไปไม่ได้ เราเห็นคุณค่าของเขา เรากลับไปขอบคุณเขา ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อน แล้วก็ไม่ได้มีอะไรดราม่า สิ่งที่คุณน้ำตาไหลมันเกิดจากความจริงที่เราเริ่มเห็นในอีกมุมหนึ่งของของการมองเห็นในชีวิต มันสร้างความรู้สึกอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้ว่าการขอบคุณเนี่ยมันมันลึกซึ้ง แต่ผลพลอยได้ของการขอบคุณคืออะไร ถ้าเรารู้สึกถึงการขอบคุณได้เรื่อยๆ สภาวะของตัวเราข้างในมันจะเปลี่ยนครับ มันจะเปลี่ยนเหมือนกับเราได้รับสิ่งที่เราปรารถนาแล้ว เมื่อตัวเรารู้สึกว่าเราได้รับสิ่งที่เราปรารถนาแล้ว สิ่งแวดล้อมจะเป็นไงรู้ไหม มันจะกลายเป็นสิ่งที่เราปรารถนาครับ หากสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนจากเราได้ นั่นแปลว่าข้างในต้องรู้สึกให้ได้ก่อนว่าเราขอบคุณ เมื่อเรารู้สึกถึงการขอบคุณ ทุกอย่างข้างนอกจะเป็นอย่างที่คุณปรารถนา